เอื้องสายมรกตจัดโปรโมชั่น หนึ่งกิโลหกร้อยบาทส่งฟรี พิเศษ สี่กิโล สองพัน บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิป ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิป ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม กดแชร์นะครับผม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ สำหรับวันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นเอื้องสายมรกตนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบเอื้องสายดอกสีเหลือง ยาวเป็นสองเมตรสามเมตรเลยครับผมแบบนี้นี่ครับผมความยาว นะครับผม หนึ่งกิโลผมจัดโปรโมชั่นแค่หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ พิเศษเลยโปรโมชั่นสี่กิโล สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มยาวเฟื้อยครับผม ขนาดแบบนี้หนึ่งกิโลนะครับผม เป็นกองานเป็นไม้กอหมดเลยนะครับเนี่ยครับผมเป็นกอหมดเลย เดี๋ยวผมพามาดูว่าขนาดความยาวมันจะยาวแค่ไหนยาวมากครับผมนี่ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับผม อันนี้ยาวเฟื้อยเลยนะครับผม เอื้องสายมรกตนะครับผมจัดเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากเป็นกล้วยไม้ป่าสกุลสายนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้สกุลสายนะครับ สกุลสายดอกสีเหลืองครับผมออกดอกช่วง ออกดอกช่วง เดือนธันวานะครับผมธันวามกรา กุมภาประมาณนี้นะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้ทุกชนิดออกดอกแค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับผมไม่โกหกนะ ไม้ป่าแท้ทุกชนิดแบบนี้เป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างหายากขนาดหนึ่งกิโลครับผมเป็นงานกอทั้งหมดนะครับผมเป็นงานกอทั้งหมดขนาดหนึ่งกิโลดูกอเลยครับสมบูรณ์หมดเลยผมต้องแขวนแบบนี้นะครับผมเวลาเอาไว้เวลาปลูกก็ห้อยหัวลงไว้แบบนี้เช่นกันนะครับผม เวลาปลูกก็ห้อยหัวสายมรกตลงไว้แบบนี้เช่นกันปลูกไว้ตามต้นไม้เอาไปมัดติดกับต้นไม้ยาวๆได้เลยหรือใส่กระถางหรือมัดติดขอนนะครับผม เรื่องสายมรกตนะครับเป็น เป็นกอยาวทั้งหมดเลยสวยหมดเลยนะครับผมผมจัดโปรโมชั่นถูกมากหก หกร้อยบาทต่อหนึ่งกิโลรวมค่าส่งด้วยนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพิเศษเลยผมให้ราคาโปรโมชั่น สี่กิโล สองพัน ส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดสนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องสายมรกตนะครับผม ใครอยากได้โปรโมชั่น สี่กิโล สองพัน สุดคุ้มนะครับผมเพียง สองพัน บาทในราคา สี่กิโลก็จะได้ประมาณนี้เป็นไม้กอไม้ใหญ่ทั้งหมดนะครับผมพร้อมออกดอก เขายาวมากครับผมยาวแบบดูสิครับยาวลงมาแบบมีตะเกียงอ่ะดูดิ ตะเกียงของเขาแบบนี้เอาไปเอาไปปลูกต่อได้นะครับผมถ้ามีตะเกียงแบบนี้คือไม้ที่มีอายุเป็นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีขึ้นแล้วนะครับผม เอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลยเอากาบมะพร้าวรองนะครับผมแล้วก็เอามัดติดเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาห้อยหัวแบบนี้สักพักเขาก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมานะครับผม ใครสนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด แอดไลน์มาได้เลยเช่นกันที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องสายมรกตนะครับผมสายมรกตหนึ่งกิโลหกร้อยส่งฟรีสี่กิโลพิเศษไปเลย สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มห้อยแขวนลงมาแบบนี้นะครับเวลาออกดอกในรูปดอกดอกผมจะนำเสนอไว้หน้าคลิปแล้วก็หลังคลิปนะครับผมรูปดอกคือดอกอลังการมากสำหรับสายมรกตนะครับผมป่านี้เราได้มาจากป่าเมืองไทยนะครับผมไม่ได้เป็นไม้ที่นำเข้านะครับผมซึ่งความที่ไม้มาจากเมืองไทยภูมิอากาศภูมิอากาศก็จะค่อนข้างปรับสภาพได้เร็วและก็ออกดอกและเติบโตในทุกภาคของประเทศไทยนะครับผมใครที่สนใจเอื้องสายมรกตเซตนี้ราคาโปรโมชั่นสำหรับคลิปนี้เลย หนึ่งกิโลหกร้อยส่งฟรีนะครับผมพิเศษเลยสี่กิโล สี่กิโล สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ